ทักทายยามเช้าสายกับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลัง ขึ้นน้ำอ้อยอยู่นะครับ เอาน้ำเข้าร่องอ้อย ก็คือเป็นร่องใหม่นะครับ หลังจากที่ทางบ้านเอามันสำปะหลังออกนะครับ ผมก็มาแต่งร่องนะครับ โดยใช้ จอบเสียมนี่แหละครับ แล้วก็ ทยอยเอาอ้อยมาปลูกนะครับ วันนี้ก็ ความคืบหน้าก็กำลังขึ้นน้ำอยู่นะครับ ยังไม่เต็มทั้งสาม วันนี้ทำ อ่าสามแถวนะครับ แถวแรก มี นางนวลนะครับ ขยายนางนวลออกมา แล้วก็แถวที่สองที่สามก็จะเขียวลาวครับ เป็นอ้อยที่ผมชอบมากเลย ก็สีรสชาติ ต้องขยายครับ ผมขยายสองแถวเลยนะครับ ก็ แถวหนึ่งน่าจะถ้าตัดก็ น่าจะ น่าจะเกินตันนะ เพราะว่ามันก็ยาว นู่นครับ จากหัวแปลง มา ไปจนท้ายแปลงนู้น น่าจะแถวละสองตันได้ ถ้าถ้าปลูกแล้วมัน มันดีนะ แล้วก็ ตัดขึ้นรถอะไรเงี้ย ถ้าบำรุงดีๆนะครับ น่าน่าน่าจะถึงสองตัน แถวละสองตัน หรือตันครึ่งอะไรประมาณนี้ เอาไปคั้นน้ำนะครับ ชอบมาก เขียวลาวต้องขยาย ที่ถามว่าทำไมถึงทำแค่สามช่อง เพราะว่า ถัดไปแล้ววันนั้นฝนมันตกครับ แล้วรถไอ้ รถไถนะครับ ที่เขามายกมันขึ้นขึ้นรถ รถหกล้อเขาเหยียบ เหยียบแล้วมันจมแล้วมันร่องมันไม่สวยนะครับ มันมันแต่งยากมาก เพราะนั้นมันต้องใช้ เวลาเยอะแล้วก็เหนื่อย ผมก็เลยทำเฉพาะร่อง สามแถวนี้ก่อน แค่นี้ก็ผมเมื่อวานนี้ก็ครึ่งวันนะครับทำร่องนี่ครับ ด้วยเสียม ก็คือมันเป็นร่องเดิมอยู่แล้วครับ มันเป็นเขาโครงร่องเดิมอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นมันสำปะหลัง อ่าผมก็เอา จอบเคลียร์ออกนะ แต่งให้มันเป็น ร่องไม่ลึกมากนะครับสำหรับปลูก ผมจะวางท่อนพันธุ์เลยนะครับ นี่ผมจะวางท่อนพันธุ์เลย ส่วนนี้ผมมันเป็นต้นกล้าสุพรรณหนึ่งนะครับ มีชำไว้ก็เลยเอามาปลูก เป็นต้นกล้า นี่ อันนี้ก็สุพรรณหนึ่งครับ สุพรรณโซนของสุพรรณหนึ่งอยู่โซนนี้เนี่ยครับตั้งแต่คือไล่มาแหละผมก็ตัดไล่มา แต่นี้มันเป็นสุพรรณหนึ่งที่มันมันโตมากนะครับ โตมากเลยโซนนี้ เดี๋ยวก็ตัดไปเรื่อยๆครับ สุพรรณหนึ่งก็ตัดท่อนพันธุ์ไปเรื่อยๆ ส่วนพันธุ์อื่นก็ขยายเพิ่มเรื่อยๆ นะครับ เน้นอ้อยคั้นน้ำครับผม ขายไม่ออกก็ คั้นน้ำครับ ไม่เหลือไม่ไม่พอแล้วครับ คั้นน้ำเพราะว่า มัน มันต้องมีอ้อยหมุนเวียนทั้งปีอ่ะ คือถ้าเราปลูก แปลงเดียวมันก็ มีไม่หมุนเวียน ตอนนี้อ้อยผมหมดแล้ว อ้อยที่แปลงนู้นน่ะ แปลงสองไร่ตรงนู้นนะครับ หมดแล้ว หลังป่ายาง ตอนนี้ก็จะเริ่มไปใส่ปุ๋ย นี่ก็เลยมันต้องมาขยายตรงนี้อ่ะ เพิ่มความหลากหลายครับเป็นอ้อยคั้นน้ำแต่ไม่ใช่สุพรรณห้าศูนย์ นะครับเป็นเขียวลาวครับ เผลอๆอร่อยกว่าได้ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะครับวิธีการผมก็จะพอขึ้นน้ำเสร็จนะครับใส่ร่องผมก็จะนำต้นพันธุ์นะครับนี่อันนี้คืออ้อยเขียวลาว พอน้ำมันแห้งนะครับแห้งก็จะเป็นขี้โคลนใช่ไหม ร่องไม่ไม่ได้ลึกมากไม่ต้องกลบดินครับให้ให้มันรัดให้มันออกหน่อขึ้นมาก่อน นะครับค่อยค่อยกบ นะครับกบ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนก็มีอย่างเงี้ยนี่ปึ๊บเป็นท่อนพันธุ์ก็วางแปะให้ตายอยู่ด้านข้างครับ แปะลงไปในขี้โคลน ปึ๊บแบบนี้ไม่ต้องกบครับ แปะลงไป เดี๋ยวน้ำมันแห้งก็จะเหลือแค่ครึ่งครึ่งท่อนโผล่เหนือดินขึ้นมาสักพักตามก็จะงอกปูดขึ้นมา ยิงรากเยอะๆแบบนี้แป๊บเดียวงอกครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวน้ำไม่แห้งครับตอนนี้มันจะดูไม่ออก พอน้ำไม่แห้งมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายไอ้ตรง ที่เป็น มันจะเต็มป่ะเนาะเดี๋ยว ผมไปถ่ายให้ดูตรงที่เป็นไอ้ ที่ผมเพาะกล้าไว้ผมใช้วิธีแบบนี้แหละ แต่นี่เรามาทำในร่องไงพอมันงอกมาปุ๊บแล้วก็เขี่ยดินบนบนร่องบนคันลงไปกบ ในครั้งแรกนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีกสักสามเดือนแล้วก็มากบครั้งที่สองจากนั้นก็รอยาวเลยกบดินกบโคนสักสองครั้ง ทำแบบนี้สะดวกดีง่ายด้วย อ่านี่สามร่องวันหาไม่ต้องทำไม่เสร็จ นี่นี่ที่ผมทำไว้ผมก็แปะกับดินแบบนี้ครับ แปะแบบนี้ นี่แต่พอพอมันเริ่มหน่อมันเริ่มงอกใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอย่างเงี้ยผมก็เอาดินมากบ ในรอบอันนี้รอบแรกแต่นี่ผมชำไว้ นะครับ อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดินมากบได้เพราะว่ารากมันจะออกตรง ตรงตรงหน่อมัน มันจะแยกจากท่อนมันรากจะออกแล้วก็ดินกบก็จะได้ธาตุอาหาร ก็โตต่อได้ เนี่ยทำแบบนี้ครับผม ถัดไปเรื่อยๆผมจะเอาสายน้ำผึ้งขยายไปอีก คิดว่านะ สายน้ำผึ้ง เหลืองเกษตรขยายขยายต่อไปเรื่อยๆ แปลงนี้ต้องให้หลากหลาย สุพรรณห้าสิบมีเยอะแล้วไง เอาอะไรที่มัน รสชาติอร่อยเหมือนกันแต่เป็นพันธุ์อื่นดีกว่านะครับขายพันธุ์ก็ได้ขายน้ำก็ได้ สุพรรณหนึ่งตอแรกโตไวมาก พันหนึ่งก็ เอาครับมีมีไว้ประมาณนึง ก็โอเค มันก็สามแถวแล้วมันก็ มีโอกาสก็จะขยายอีกครับ เพราะว่าชำไว้มันเป็นร้อยสองร้อย สามร้อยหน่อเลยแต่ไม่ได้เอามาปลูกสักทีก็ทำไว้ใต้ป่ายางไม่เป็นไรให้มันอยู่งั้นก่อน เดี๋ยวเอาพันธุ์ที่ ที่ผมชอบนะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีกับคนอื่นไหมแต่ผมชอบมากเลยเขียวลาวเนี่ยเคี้ยวกินเคี้ยวควันก็ได้คั้นน้ำก็สีสวยหอมอร่อยนุ่มด้วย ครับผมอัปเดตประมาณนี้ครับผม นะครับทำการปลูกอ้อย แบบร่องนะครับ ปลูกโดยใช้ท่อนพันธุ์วางแปะที่ ที่ผิวโคลนนะครับแล้วก็ รอทิ้งไว้ให้งอกหน่อแล้วก็ใช้ ดินกลบ หน่อ เพื่อให้เพิ่มการแตกรากหลังจากนั้นก็สามเดือนก็กลบอีกครั้งหนึ่ง แต่หมายถึงว่าเราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะในการกลบครั้ง ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่วิธีการของคนนะครับ ของผมนี่ขี้วัวล้วนๆเลย อาจจะมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาอ่อยนิดนึงเอามาให้เสริมธาตุอาหารให้มันนิดนิดนึงก็นิดๆหน่อยๆแต่หลักๆก็คือขี้วัว